พระสงฆ์ในยุคใหม่ควรปรับตัวอย่างไรเพื่อให้เข้าถึงใจคนรุ่นใหม่ครับ
ไม่เห็นต้องปรับอะไร แค่ทำตามวิถีแห่งพุทธทำตามวิธีที่พุทธเจ้าทรงแนะนำทำตามพุทโธวาททำตามหลักธรรมวินัยแค่นี้พอแล้ว ไอ้ที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ที่ต้องไปปรับให้นู่นปรับไอ้นี่ปรับไอ้นั่นก็เพราะตัวเองไม่ทำตามพุทธบัญญัติไง ไม่ทำตามหลักธรรมวินัย ถ้าทำตามหลักธรรมวินัยอ่ะ มันคือเพชรอ่ะมันคือทองคำอ่ะมันตกในหลุมขี้เขาก็มีคนหา เพชรมันอยู่ว่าปราสาทที่ไหนมันอยู่ในเหมืองในหลุมในดิน ในที่ทุรกันดารคนก็ไปแสวงหาเพราะมันมีคุณค่าในตัวมันไง เพราะงั้นธรรมวินัยของพระเจ้ามันแสดงออกถึงความมีคุณค่าในตัวมันอยู่แล้ว แค่ปฏิบัติตามหลักธรรมและวินัยก็จบแล้วอย่าไปเลอะเทอะไม่ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยปรับทำไม เพื่ออะไร พระธรรมวินัยพระเจ้า บริสุทธิ์บริบูรณ์ พัฒนา มีชีวิตอยู่สืบทอดมา 2,000 กว่าปีไม่มีการเปลี่ยนแปลงคนก็ยังแสวงหาอยู่ แล้วทำไมเราจะต้องไปปรับตัวเองอ่ะ ถ้าไม่มีคนแสวงหาแล้วทำไมทุกวันนี้ 2,000 กว่าปียังมีคนเคารพศรัทธา ปราชญ์ใหญ่ๆดังๆของโลกยังอยากจะมาเคารพศรัทธาอยากปฏิบัติธรรม เพราะงั้นทำตามหลักธรรมวินัยดีที่สุดไหนจะปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่น พูดง่ายๆคืออยากมีเมีย อ้าว อยากไปหาอีก้อยไง อีก๊อฟอยากไปหาอีก๊อฟเลยต้องปรับ แล้วเถอะ กูไม่เห็นต้องปรับอะไรเลย ก็อยู่มาทุกวันนี้ไม่เห็นต้องไปปรับอะไรวันแรกที่บวชจนวันสุดท้ายจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่กูก็ไม่เห็นต้องปรับอะไร แค่รักษาธรรมวินัยรักษาหลักการ ปฏิบัติการตามพระพุทธเจ้าสอนก็ทำแค่นั้นก็พอละจบ